หนึ่งพันสำนวนสุภาษิตคำพังเพยไทย โปรดฟังเริ่ม
กะตายไม้จัน กะในฟูองหง กำแพงมีหูประตูมีตากิ้งกาดาไอทอง เก็บเบียตายทุนระอานไกลงามเพราะคน คนงามเพราะแต่แองก็เห็นจริงงูเห็นนมไก่คนภาษาขี้ช้างจับตักกะแต่แอน
เออ เออ
แขนคอคืนภูเขาเอาเขียนด้วยมือลบด้วยค่ะเขียนเสื้อให้วัวกลัว
อ่ะเออ เออ
ไข่ในฮีดิน
เออ
ขาข้อขึ้นวออ้อคนกลัวเยอะไว้นออ้ออ้ออ้อ
เออ
ขาช้างเอางาอาอางมเข้มไหนมหาสมุทรจระเข้ควาอังคองจับปลาสองมืออื้อจับปูไซกาโดองจับเชือกมือปลาเอา
เออ เออ
เจ้าไม่มีสารสมหาไม่มีวัดใจดีสู้เอือเอือ
เออ
ฉักใบเรือให้เรือเสีย
เออ
ช่างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิด
เออ
ฉี่พ่อให้กะลอกดาสักคออม
เออ
ดินพ่อข้างหมูดู
เออ
ดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่เดินตามหลังผู้ใหญ่มาไม่กัดได้ที่ขี้เพละไอตกหน้าหมาลายไอ
เออ
ตกไฟไหม้ไม้ไอตักนมรถหัวต่ออ้อ
เออ
ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำตีงูให้กากิน
เออ
ตีงูให้ลาหาอักตีปาราสหาไอ
เออ
ส่งน้ำลายลงมา
เออ
เทสังว่าอาอาจ
เออ
ทำหน้าวันหลังคนเดี๋ยว
ไอ้ติด
อมลูกอมอยู่ นั่น